สองมือแล้วพี่น้องเกี่ยวข้าวมื้อนี้ครับ มื้อนี้คาดว่าสิแล้ว เหลืออยู่ประมาณครึ่งไร่ครับ
ไหนบ่เราตาน้อย
อันนี้น้องหน่อย
ไหนบ่เรา
ตัวไหน นี่ว่าโทษของหมานบ่
สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ
ถามเขามันเอาหลายมันไหนเขา
วันนี้ก็ อาสาความมากินข้าวครับ ข้าวเที่ยงครับผม เกี่ยวข้าวแล้วก็กินข้าวเที่ยงครับ แกงอึ่ง
บ่ละหานี่ก็เรากินบ่เขาสูงเขา
แกงอึ่งต้มอึ่งครับ ต้มเป็ดครับ ต้มส้มแซ่บๆ ใส่ใบมะขามอ่อนครับพี่น้อง นี่ครับ
ต้มเนื้อนำ
ว้า นี่พี่น้อง หากอึ่งบ่แม่นอึ่งไข่ครับพี่น้อง อึ่งย่างบ้านเฮานี่แหละครับ ตัวน้อยๆ ครับ นี่ส้มตำครับ
ไข่เต็มท้อง
ต้มเนื้อ
นี่ต้มเนื้อ
ตัวนี้ต้มภาพยนตร์ตัวนี้
ต้มภาพยนตร์บ่
ตัวนี้
ต้มหนังครับ
ต้มภาพยนตร์
นี่ครับ
หนังกับภาพยนตร์เพื่อน
กินข้าวครับ อ้าว มหาแสงคือบ่กินข้าวนำเขา โอ้ย นี่ครับ
ว่าบ่แม่นคนบ้านเฮา บ่
<laughs>
คนกัมพูชา
อันนี้ครับ เบาลี่ครับนี่ เกี่ยวข้าวคนเดียวเครื่องไร่เหรอ นี่ครับ ยายเต๋อนี่ แซ่บๆ ครับพี่น้องนี่
แม่ครัวก็กิน แม่ครัวก็มา
แม่ครัวนี่ครับ ผู้เหี่ยวเขานี่ครับ
หิวเอื้อนเนาะ
เรียบร้อยนี่ครับ เหี่ยวเขาทาครับ
เด็กน้อยก็มาผม
นี่ครับ ว่านเลยครับเด้อ ว่าน ว่าน ว่านเกี่ยวข้าวนาปรังพี่น้อง
เขาว่าว่านจ้าง
ว่านจ้างเนาะ
ว่านจ้าง
จำว่าน ว่านจ้างพี่น้อง
ว่านจ้าง กินแต่ข้าวให้แต่เงิน แล้วว่านจ้าง
กินข้าวเที่ยง กินข้าวแล้วก็ลุยต่อหมู่เฮา จ้างว่าน จ้างว่าน
ข้าวกล่องก็มีเด้อ ข้าวกล่อง
โอ้ยห่อข้าวกล่องมีเนาะ ข้าวกล่อง โอ้ คิดได้วะ
ข้าวกล่องนี่
ก็ไปคุยมาเมื่อเช้า แต่นั้นมันก็บ่เอาไปอุ่นจังตังดูเตี้ย 2 กิโลบ่ล่ะมื้อเช้า
เอาครับพี่น้องครับ ข้าวเที่ยงครับ
ข้าวเที่ยง
มหาแสงก็กินยอดข้าวเอ็มร้อย ข้าวบ่อยาก อยากเต็มร้อยเลย กินเอ็มร้อยหลายไปสิแล้ว ข้าวบ่กินเนาะ
ว่า
ไปสูบน้ำไปกินเหล้าซื่อ
อีสานนี่ตอนนี้แต่ตอนนั้น
โอ้พี่น้องครับ
ไปก็มี
ปาดเนี่ยเตอ เอา ใส่ปากมึง
ใส่ปากเลย คำยังไง ใส่ปากคำยังไง
เว้ย
โอ้ย แซ่บปะ
เออ
ยกมือ โอ้ย แน่นอนครับ ที่ยกมืออย่างนี้ เมียเป็นคนเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
บ่แซ่บแล้ววะ
กันบ่ยกโป้ครับ ระวัง
แซ่บแล้วเว้ย หอมหวยหวยอยู่
โอ้ พี่น้องครับ สดน้ำร้อนๆ ครับ ตอนเที่ยงๆ ครับ พี่น้องนี่
เอาแล้วขึ้นมาหาสิ
ปาดนี่ไง จักตัวเบิ่งเบาลี่ จัดเบิ่งนี่ โอ้ กินเป็นโตเลยพี่น้อง
เด้อ
เป็นโตแล้วเว้ยเนาะ สดเลย
เปิดหมวกในแม่กินข้าวนั่น โอ้ยเนาะ
ครับ
แต่น้ำมันบ่ถึง
ยายเตือก็กินแต่น้ำมันหน่อยตอน
ไปไป
อยู่จังหวัดกาญขาสีเจดีย์อยู่เลย กินแต่ตอนกับไข่ เออ กินไข่กับน้ำ แล้วน้ำมาไก่สันเลี้ยง
ต้มส้ม ต้มเป็ด ต้มเป็ดอึ่ง
ต้มไปชั่วโมงสองชั่วโมงก็บ่ป่วยเอาหยังครับ คือเก่าอยู่ป่าลี่
ไก่หลีม่วง ของอาหารนี่ของหวาน
จะตากแดดเดียวเถอะ แล้วก็กินอยู่เลย
ใครจะกินก็กินของหวาน
วันนั้นไปเอาเลย ขอจะหนาวก็ใครเหรอ เออ คันทอดแดดเดียว เออ
เมื่อยแล้ว
ต้มอึ่งครับ ตัวน้อยแต่ว่ามีไข่พี่น้อง
มันกระเซิงได้เนาะตัวน้อย
เอ้ย ให้เจ้าภาพครับ
ขอบคุณค่ะ
คนหน่อย คนหน่อยก็ยังม่านเนาะ ก็สิบ่ม่าน
อึ่งเอากันแต่หน่อยอีหลีเนาะ
แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บเหลือ อันมันเผ็ดดีจะหน่อยนี่ ดึงหูบ่อยู่ได้นี่ มันบ่เผ็ดปานใดนี่ มีคนมักเผ็ดๆ คนมักเผ็ดนำเฮามักเผ็ด หากันดี
โอ้ ออกกันเบิดแล้วพี่น้อง อีกันเบิดแล้ว นี่ไผนี่มันนะพี่น้องเอ้ย
ช่วยไผนี่
เวลามาพอดีครับมาจะเก็บเห็ด
มาหาขายคน
<laughs> นี่แหละครับเก็บเห็ดมาได้ไปย่างร้ายเลยนี่
นี่ละงงไม่จะใครยังไง
เด้อสาวเจยบาวิดนี่เขาน้ำหน้าซักได้บ่นี่
แล้วมาหาเธอแล้วว่ะท่าน
นี่เด้อมา นี่แหละครับย่ายหน้าซักแล้วครับนี่
น้องคุณก็มันดีกว่าพี่
ยายล่าครับไปฮะพอสาวเจยมาว่าจันสาวเจยมาพอดีก็เลย กำลังหน้าซักกำลังกินข้าวอยู่
ไม่ได้กินเดี๋ยวไม่ได้คุย
<laughs>
ให้ข้าวซุกแม่เขาเว้ยเอาตู้จะบ่ได้ให้ข้าวดิบดอกเว้ยนี่ข้าวดิบห่อไปข้าวดิบ กูได้เอาหุงเขาใส่ก็หัวข่อยหุงดอกแล้วนี่หัวข่อยหุงเขางาม สมมติที่สมมติแล้ว
นี่ครับ หมกปลาซิวพี่น้อง
หุงมา8 ปีแล้วหุงละสิ้นละ
มาแต่เก็บเห็ดไปเมื่อยครับพี่น้อง
หุงเขาไอ้คือข่อยว่าหัวข่อยหุงแต่ตี 2คือมือ เขาตัวมึง ตื่นมายามบวกตี 2แล้วก็หุงตี 2
มือจะสิลุยครับปลาเห็ดพี่มื้อนี้บ่ว่างครับพี่น้องเกี่ยวเขา
เอาเกี่ยวเขาออกมามันหมาน
เกี่ยวเขาซอยใหญ่
เราจะคอยลงหน้าเด้ เราม่วงกว่าจะคอยเดี๋ยวลงไปหน้า มาได้จัดมาได้จัด
นี่นะครับ มาจากเก็บเห็ดครับ ไงวัดเอ้ยไงขวัญครับนี่บางหยังก็
หมากแอปเปิ้ลฤาษี
<laughs> ไว้เป็นฤาษี หมากม่วงเนาะหมากม่วงบางท่าบางม่วง นี่ครับ
คือจังไหน เอาต้องมาใหม่
ไปเก็บเห็ดเลยครับได้ของปลามากครับ พี่
เก็บเห็ดเลยน้องใหม่
เก็บเห็ดไอ้หน่อใหม่มากบางอย่างหลายครับ
หน่อไม้ก็กำลัง
ครับนี่
ใส่หมวกนะคนสวย
หน่อใหม่มาใส่แล้วนี่
หน่อไม้มาแต่สวนเขา
ฮะ
หน่อไม้มาแต่สวนเขา
บ่
สวนยายล่ะ
สวนหมองนี้นะ
เออสวนนี่ล่ะ
โอ้นี่ครับบักม่วงตะกี้นี่กินนี่แขวเลื้องคักเลยนี่
กัดแล้วแขวเหลือง
เออกัดแล้วแขวเลื้องครับ
เม็ดก็ใหญ่คักเว้ย
ไปหาหลานกันไป
มาเขาไปซื้อแล้ว
โอ้ยกินอิ่มเลยเนาะ
ใหญ่ ป่านนางเราสูบน้ำมันเต้นขึ้นจากสระ ต้องแต่งอยู่ได้เป็นขู่ถังหนึ่งนี่ปลาซิวนี่ ถังสีอ่ะ แล้วแบ่งให้ยายลี่มาหมก หนึ่งตัวงาม นี่ครับ หมกปลาซิวครับมันใส่ผักขะแยง โอ้หอมคัก
หมกแซ่บ
สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย มาเพิ่มเลยๆครับ ต้มเนื้อครับ
เดี๋ยวล้างจานนะลูก
หอมอำลำเลย
น่ะ ก็นาทีนู้นล้างจานนะไม่เป็นง่าย อันนี้มันก็เลี้ยงหลาน โอ้ยเหม็นควัน
พี่น้อง ไปเอาใหม่ที่เขายาลาสองคน
เออคู่หมา
ครับ <laughs> แม่สองคนนี่เนาะ นี่แหละครับ พี่ก็นอนแล้วครับนี่ โอ้ ปูคือกันบ่ครับ โอ้ นี่ครับ
มันกินในติ๊กต็อกเนาะ มันเอาอึ่งเป็นโตอ้าปากยำกรอบ
โอ้ กินไปจะแซ่บเลยเหรอ ในคลิปในติ๊กต็อกหมู่นี้ก็กิน
มันก็กิน
ต้มอึ่ง
มันก็กินคำใหญ่ มันก็เป็นตาแซ่บ
แม่น มันก็ต้มเป็นโต มีไข่เนาะ ใส่ถาด โอ้
ยำก็
เขากินโซ่ก็ต้องเฮ็ดจัดฉากมันงามๆ เลยเนาะ มันก็มีไม้
มันอยู่เอิก
ไม้อยู่ใต้ไถ่ายก็มี แล้วแต่คนเขาสิติด เสียงดังกรอบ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 
กินผักก็ยอใส่ยอใส่บักบ่าวเฒ่า
เด้อ บ่าววิทย์สาวเจ้ยกินข้าวเด้อ ไปหาเห็ดนั่นเป็นจั่งใดเนาะ
มานอนก็ได้เด้อ อีกตั้งครึ่งชั่วโมง มันบ่ทันเบิ่งดอกตอนนี้ อยากกินหยังก็มากิน
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
คนยัง
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม
มานั่งนะ
พูน มานั่งทางพี้มันจังว่า